เรียกว่าเป็นหนึ่งคู่ขวัญของช่อง 3 ค่ะ ที่ต้องบอกว่าเคมีของทั้งคู่นั้น หวานฟินทะลุจอจริงๆค่ะสำหรับเก้านพเก้าและพีพีคู่ขวัญจากละครดวงใจเทวพรหมตอนพรชีวันค่ะ
บอกเลยว่าคู่นี้ขยับทำอะไรก็หวานเกินเบอร์กว่าในละครไปอีกค่ะ โดยล่าสุดค่ะทั้งคู่ก็ควงคู่กันมาเดินสายโปรโมทพรชีวันตอนจบค่ะท่ามกลางแฟนคลับที่ไปรอต้อนรับส่งกำลังใจให้กับเก้าและพีพีเรียกว่าช่อง 3 แตกเลยทีเดียว คลิปนี้ก็พาไปส่องภาพบรรยากาศเก็บตกโมเมนต์ฟินๆของเก้าและพีพีกันต่อค่ะ
รักเหมือนกันฮะ
รักเหมือนกันค่ะ
รักมากๆด้วย
รักที่รักมากกว่า รักมากกว่า
รักมากกว่าเหรอ ขอขิง
กับ รักเท่ากับโลกชุบแป้งทอดจักรวาลชุบแป้งทอดเลย
เท่ากับ จำนวนดาวในจักรวาลนี้เลยฮะ
โอเคยอมค่ะ
ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณจริงๆครับ รักเหมือนกันครับ
โอ้ อ๋อออกแล้ว
ขอโทษทีนะครับน้องเพิ่งเกิดมา สัญญาอย่างหนึ่งได้ไหมครับ หลังละครจบแล้วไม่ว่าผมกับน้องจะไปทำงาน ตามสถานที่ต่างๆหรือว่าที่ไหน สัญญานะ ทุกคนจะตามกำลังใจผมกับน้อง ครับ ครับผม
จิ้มแก้มหน่อย หนู เดี๋ยวแม่ช่วยสินสอดนะลูก
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากมากครับ ขอบคุณมากมากเลย ขอบคุณมากมากครับ
เสียงอะไรเดีย
เสียงอะไรครับ เอาเสียงอะไรดีทุกคน เนี่ย
พอเราท่าแมวเราก็ต้องเมียว
ฉ่ำได้ได้ได้ค่ะ
เดี๋ยวพี่ก้าวเต้นฝั่งขวาต้องคิดแล้วนะคะว่าท่าอะไรเสียงอะไร
เอายัง
1 2 3
โอเค
อันนี้อะไรอ่ะ
เป็นไงบ้างทีนี้
โร
ทีนี้บอกว่ากินเยอะไม่ได้นะแต่อ้วน
พี่กินปลาทูไวมาก
รักเธอต้องใช้เวลาจนกว่า จะเจอ รักแท้คือเธอคนเดียวที่ใจ รอคอยมานาน ฝนจะตกหรือลมจะแรงเท่าไร ก็มีเธอไม่เคยจะไกลห่างกัน แม้จะสุขหรือว่าจะทุกข์เท่าไร หันมองไปก็เจอเธอยืนตรงนั้น ทุกที่กาลเวลา คือเครื่องพิสูจน์รักแท้
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ